มาครับวันนี้เปิดคลิปไม่ได้ทำคลิปนานแล้ว วันนี้จะมาตามล่าลูกปลา เล็กๆน้อยๆกันแล้วจะไปหาเหยื่อกุ้งเป็นกันก่อน วันนี้ฟ้ายังมืดอยู่วิ่งก็จะถึงหมายทอดแหแล้ว เดี๋ยวรอชม รอชมกันรอชม วันนี้มีแหเตรียมมามืดมองไม่เห็นถ่ายอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้ดูวิวก่อนดูวิวก่อน อ่าวพังงา ไตครับไตถาวร ฟ้ากำลังจะเปิดพอดี เดี๋ยวรอชมรอชมเดี๋ยวรอชมตอนทอดแหทีเดียวครับ ไม่ให้ปลาอะไรขอนไม้ ไม่มีแล้วหมดแล้วกุ้ง โอ้นี่ของที่3แล้วครับกว่าจะได้กุ้ง นี่5 บาท5 บาท ต่อไปหมดพวกผมก็พาไปขายตัวละ5 บาทกันครับ พอนักตกปลาได้มี ลูกเหยื่อเพื่อหาทางกันต่อไป วันนี้ไต่ก็ เหวี่ยงแหมาประมาณเกือบ100 ทีนะครับ
ยังได้กุ้งมาถึง30ตัวเลยครับ ใส่แค่รุดนะ
เรือกับ10 ลำแล้วครับวันนี้เรือตกปลา เพราะว่าอากาศเปิดวันแรก ของอ่าวพังงา
นู่นแล้วลำแล้วนู่น
มาอีกลำงาฝั่งนู้นครับ
ใกล้ลำแล้ว
นู่นเล็กหน่อย
เห็นว่ามันหนักกันแล้ววันนี้
ชมกันครับ ดอกนี้จะได้สัก 2-3 ตัวไหมจะทอดทีหนึ่ง 2-3 ตัวก็ถ้าได้2 ตัวเนี่ยโอ้ก็10 บาทแล้วครับทอดที10 บาท10 บาทแล้ว คิดว่ากุ้งขายได้
มีอยู่ครับ
บนจอมีอยู่บนจอ
3 4 5ตัว
ตัวไปเริ่มเลย
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
มันเป็นห้องขังเหยื่อ เดี๋ยวค่อยรีวิวกล้อง
ใส่ใหญ่
ขังเหยื่ออีกที ตัวใหญ่
นี่
เริ่ม
เราไม่ได้4ตัวครับ
สวยงามสวยงาม
หมดแล้ว ตัว
มาถึงหมายแล้วครับผม เดี๋ยวรอชม ลูกปลาตัวเล็กตัวน้อยของพวกผมนะครับ อันนี้อยู่ที่หมายเกาะเกียง
สามลำครับตอนนี้
หน้า เรือตกปลาหลายลำหน้าอ่าวพังงา จะเจอกันครับ เจอกัน ถ่ายไม่ทันครับ
ไม่จำเป็นต้องตรงนู้นไหมอ่ะ
ถ่ายไม่ทันครับ
ไม่ต้องไปชิงไม่ต้องไปชิงเขาไหม ตรงไหนก็ย่างปลา
ไม่ หันมาใกล้ๆพ่อหันมาใกล้โชว์ใกล้ๆโอ้ตัวนี้เฉียดเกือบโลครับเกือบโลสวยงาม
มาแล้วครับ
โอเคถ่ายไม่ทันครับห่วงคุยกันอยู่ ดูครับลูกปลาเล็กโอ้ครับน้ำสิบปวา
ตายหมดครับตัวเล็กตัวน้อย
น้ำสิบปวาครับ ว้า
มาสองตัวเลยครับ
กินแล้วครับ กินหลายตัวแล้วไม่ได้ถ่ายครับอายเขา เป็นปลาฉลามลูกตัวน้อย เอาคันนี้ก็กินอีกแล้วครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาทีละคันก่อน จะเข้าคอเขาเปล่า โอ้ ยยกไปขึ้น <laughs> คันน้อย โอ้ไซโลกำลังสวยครับ นี่คนถ่ายครับมือปั่นไว้ด้วยครับปลาติดอยู่ เอาไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวมาครับ ตัวที่สอง
ปลาดุกหลามหรือเปล่า อุ้ยตกตก
โอ้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ไงล่ะ
มีไซส์มีไซส์มีไซส์
นี่สวยๆ
ครึ่งโล7-8 ขีดโอเคโอเค ใส่ไว้ในกระป๋องว้าบ
ตัวนั้นพาเข้าที่นี่กินไป
คันโน้นก็ติดอยู่เราพาเขาหินอยู่
เข้าอีก
นี่ผมไม่
จะไม่ลือเวทีจะไม่ลือที่ตรงนี้ครับ
แงบ หนึ่งเงี้ยง ถ้าแทงแล้วปวดมากเลยนะครับปลาดุกเนี่ย ถ้าคนแพ้นี่เรียบร้อยเลยครับ ที่อยู่โรงพยาบาลเรานะครับ อ๋อ หักเงียบไปก่อนปลอดภัย ดูครับเข้าหินตั้งนานแล้วตัวเนี้ย ดูจะได้อะไร สู้ดีนะสู้ดีนะ
มีเสียงครับนี่ว่าหิน
มีเถียงก็มีเถียง
ปล้ำจนออกมาจนได้ ต้องตักครับ
ตักใช่ไหม
โอ้ฟ้าครับ โอ้ย ตักบ้างตักโชว์เขาบ้าง
ตักเองเลยครับเดี๋ยว
ตัวนี้โลกว่าต้องโชว์เขาบ้างครับ
ตัวนี้เติบเนี่ยตัวนี้เติบเนี่ย
โลกว่าครับต้องโชว์เขาบ้างครับไม่ครับ
กดตลอกเขียนตลอกกด
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยตัวนี้
ตักโชว์เขาบ้างครับ
2 โลเกือบ2 โลอะ เต็มป่องอะตัวเดียวอะ
โชว์เพื่อนบ้างครับเพื่อนตักโชว์ใหญ่
โอ
ตัวอย่างนี้น่าตักหน่อย
้ ใส่ป๋องใส่ป๋อง ปลา ดุกหรือปลากดทะเล
ปลามีหลัง
ปลามีโอ้แล้วแต่เขาเรียก
เขาเรียกมีหลังอันนี้ทะเลก็มีหลังเดี๋ยวนั่น เขาเรียก
อะไรที่แล้วแต่คนเรียก
เอาจนได้ครับ
ตัวเอฟตัวเอฟเข้ากองอยู่นานแล้วตัวนี้กว่าจะออกมาได้
นี่ขาดนะเลาะหมดเลย อ้าวนี่นานจริง
โอเคครับเดี๋ยวรอดูใหม่ มาอีกตัวแล้วครับ อีกตัวแล้ว วิวก็สวยปลาดุก
ใหญ่กว่าตัวนู้นเลยเราวิ่งมา ใหญ่กว่าตัวนู้นเลย2 โลไป
ปลาตัวนี้
2 โลแล้วครับ ติดตัวนู้นก็ติดอยู่ ไม่อยู่เลยพี่นึง
เต็มกระป๋องแล้วตัวนี้
กินที่เป็นนี่กินไม่เอากัน
เอาลองงัดตัวนู้นดูขึ้นไหม ของลูกกับตัวนี้ติดนี่ไหม
มาอย่างนี้เหมือนกันมั้ง
ปลาติดอยู่อีกคันนี้ก็
เอาหนูเดียวกันเลย เอาหนูเดียวกันเลย
เขย่าเขย่าติดออกไหม
เอาหนูเดียวกันเลย
เดี๋ยวถ้าปลาติดออกมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ตอนนี้ กุ้งแทงเจ็บ มาแล้วครับ
ปลาดุกครับปลาดุก
ครับดุกดิกดุกดิก
ทำไมกลายร่างเป็นปลาหลามแล้วดุกใหญ่เลยครับ
เอาวิ่งไหมวิ่งไหม
เราวิ่งตักเลย
เบ็ดเล็ก เบ็ดเล็กเบ็ดเล็ก โอ้ไม่ได้คนช่องไซส์เกือบโล
โลใส่โลครับ ใส่โล
กิ๊บเปิดหรือเปล่า
เป็น ไปตักปลาไว้มันนี่
<laughs> ยอมเยี่ยม มันบิดมันบิดมันบิดเขย่าเขย่าเขย่าแล้ววิ่ง ว้าว
ง่ายอยู่ครับสักโลงครับตัวนี้
ว้าว
นี่โลงได้ครับ
หวานเจี๊ยบ
ขึ้นครับ
<laughs> อีลุงตุงนัง อันนี้นี่
ใหญ่ๆทั้งนั้นครับปลาดุก
ผัดชา เผ็ดๆนะครับใส่ใบลา
ปลาดุกใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
อันนี้ ความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลนะครับห้ามเรียกเลียนแบบ
ว่างให้เร็วนะครับละลิ้น
อันตราย อันตรายมาก การปลดปลาแบบนี้
เดี๋ยวจะฟูมาละกันดู ช่วยกันห้าม ดูน้อง
นู่นอีกลำหนึ่ง โอ้
เพื่อนอิจฉาบ้างนะ
เรือตกปลาครับ
นั่งดูแต่ของเพื่อนนะฮะตักแล้วตัก
ตรงโน้นอีกลำหนึ่งโอ้ตกปลา มาแล้วครับชมเป็นปลาดุกน้อยหรือจะเป็นปลาหลามน้อย
น้อยครับ
ลำนี้มันอยู่ใกล้ๆแล้วครับ
น้อย ยังสวยครับ
2 ขีด 3 ขีด
3 ขีดได้ ขีดอยู่ไหนวะ ได้ตัวใหญ่5 ตัว ได้ตัวใหญ่5 ตัว โล 7-8 ขีดโลกว่า2 ตัว
ตัวแล้วครับ
น้อยไหม
หลายแต้มแล้ววันนี้ ท่านผู้ชมก็ชมกันสบายเลย เอ้า ลูกดุกลูกดุก
4 ขีดแล้ว10 โลได้แล้ว10 โลได้
10 โล
ปลาดุก10 โลได้แล้ว
ได้แต่ปลาดุกนี่นะ
10 โลได้เลยเฉพาะปลาดุก ลุกขยิบตัวเลย ปลาเก็ตตัวแรกครับ
เอาปลาเก็ตตัวแรกปลาเก๋าครับปลาเก๋า เก๋าหน่อย
นี่เหลือปลาดุกล้วนๆปลาเก็ตตัวแรก
เก๋าหน่อยโอ้สีสวยเก๋าแดงด้วยเก๋าราคาด้วย เอาแล้วครับ ชอบกินเบ็ดตกลูกประกวด โอ้มีไซส์มีไซส์
ได้อยู่ได้อยู่ เหยียดแหม
หลุดพอดี
ตัวนี้ ใส่เรือ ลังมาแล้วกูเหยียดแมง ไม่ลงเบ็ดเลย
ในตัวแล้วครับ
ไม่เล็กนะครับครึ่งกิโลได้
วันนี้10 ประตูแล้ว
ครึ่งกิโลได้ครับ น้อยครึ่งกิโลครับ 7-8 ขีดนะครับ
ตกลมพัดประคองลมกันแล้วก็เหลือสองลำ
เรือมาติดกันอยู่แล้วครับ มากองรวมกันมาแล้ว แปลกแปลกตัวนี้ของแปลก
มา ตรงนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ครับมาอีกแล้วครับ คลื่นก็ใหญ่คลื่นก็แรง หลามอะไรวิ่งแบบนั้นนะ
โอ้ยยับ
ตัวใหญ่โตครับตัวที่10ฝาแล้วปลาหลามเนี่ย10ประตูแล้วครับ
โอ้โห วิ่งเอาเลยตัวนี้ ลาม เนี่ยแม่วิ่งกัน
อะไรนะปลาทูเหรอ ปลาทูเหรอฉลามตัวดุกตัว
ดูเลยครับ เอ้ยสุดยอด
ปลาทูปลาทูติดทีละ2ตัว
ยอดเลยครับ โอ้ของเขาดีจริงๆ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ แต้มที่18 20แล้วครับ อะไรเอ่ย ขึ้นมาชมลอกก็จะพังนะครับ
คงเป็นครับ คงเป็น
ชีแม็กวูฟลอกฉันก็จะระเบิดแล้ว
เก๋าใหญ่ครับ
โอ้
เบ็ดใครไม่รู้
โหเก๋ายักษ์
มาด้วย ไอ้เบ็ดใครวะ
สีฟ้าของใครอะฟ้าของลูก โอ้
สวยครับตัวนี้สวยครับ
สวยงามหวานเจี๊ยบแล้วชูไหม แล้วลูกขึ้นหน้าปก ปั๊บปั๊บ ปั๊บโอเค กินอีกแล้วครับโอ้ ปลาอะไรขึ้นมาดูกัน
มาดูกันก่อนครับ น้ำหักลง
หัวน้ำลงหัวน้ำลงครับ
มีหลามเมื่อเปล่า
ดุกวูดุกใหญ่สวิงไหมสวิงไหม
ลูกใหญ่อีกแล้วครับผม วับ
โอ้โหตบโลครับ สวิงไม่ต้องครับ
ดูครับเป็นโลครับผม สวยงามพระรามแปดอีกแล้ว
ท้องฟ้าก็สีสวยแดดร่มด้วย อยู่ได้ยันมืดอะตรงเนี้ย
หมายนี้เด็ดจริงๆครับหมายปลาดุกเด็ดจริงๆ
ทั้งวันครับวันเนี้ย20 ตัวแล้วปลา
เด็ดจริงๆครับหมายดุก
ปลา
โลขึ้น
คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ถ่ายไปเรื่อย ไม่ได้ถ่ายนาน เดี๋ยวทีมงานตกลูกปลาคิดถึง
นี่ครับผม
ตะแคงตะแคง
แขน
ตะแคง
นี่ครับผม ดูว่าแขนนะ
แล้วพอจะจับอีกข้างอ่ะ ไม่จับให้มันแข็งตัวดิ โอเค มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ
กระป๋องกระแป๋งอีกแล้วครับผม
กินเบ็ดปลาจวดเล็กๆครับผม
เป็นกิโลแล้วครับ ต้องตักอีกแล้วครับ เป็นกิโลนะครับนู่น
โอ้
นี่มาเล็กเอ๊ะเลย
ตัวเดียวใหญ่โต
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวเบ็ดตกนะ
เล็กเอ๊ะว่าเพื่อนหลาว่าตัวนี้ โอ้โหครับ
โอ้โห
โอ้โห เต็มสวิงเลยครับ
ตัวนี้แกงหม้อใหญ่อะเติบเลยถ้าแกงอะ
โอ้ย
ปลาเต็มถังเลยตัวเดียว มันเล็กจากที่ไหน
ดูเลยครับ
วันนี้แบบลังไม่พอใส่แล้วครับ
ของจริงครับวันนี้
ตกแบบลังไม่พอใส่แล้ว ใส่ถุงปุ๋ยแล้ว
ต้องใส่ถุงปุ๋ยกลับบ้านจริงๆครับวันนี้
หวานเจี๊ยบ น่าจะโลกว่าตัวนี้ตัวละโลกว่า
ขวาครับ
ที่จริงตัวขนาดนี้มันหายากนะครับปลาดุกประเทศไออ่าวไทยเนี่ยมันเริ่มจะสูญพันธุ์ แต่วันนี้ช่วงนี้
อันนี้พบหมายเด็ดครับ
หมายใหม่ หลุมใหม่
พบหมายเด็ดครับ ใหญ่มากครับ
วิวก็สวย ก็ยาวก็ยาวริบๆอยู่นู้นก็ยาว
ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับจากรูหินมาให้แล้วครับ
เริ่มทึม
เจนครับ3 แต้ม2 โลกว่าครับเกือบ3 โลครับติด3 โล3ตัวนี้
โอเคเดี๋ยวดูตัวใหม่ครับเดี๋ยวจะกลับแล้วอีกสักพักก็จะกลับแล้วเดี๋ยวไปนับปลากันที่บ้านถ้าไม่มีสักตัวนั้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู
ยังมีครับยังมียัง
วันนี้นะครับผลงานของวันนี้ ปลาไซโลครับสวยๆเลย ปลา นี่ครับผลงานของไต่ถาวร คงกะพันธ์ สวยงาม จบคลิปไปเป็นเท่านี้ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจทำคลิปกันต่อไป วาบ